ไปดูทางด้านตำรวจภูธรภาค 3 กันบ้างนะคะ ก็ได้ร่วมกับจังหวัดนครราชสีมา จัดโครงการร่วมใจเพิ่มสุขหยุดภัยโควิด -19 ค่ะ แจกจ่ายอาหารให้กับประชาชน บรรเทาความเดือดร้อนจากผลกระทบของโควิด -19 ค่ะ ที่ลานหน้าอาคารที่ทำการตำรวจภูธรภาค 3 ทางด้านพลตำรวจโทพูนทรัพย์ประเสริฐศักดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 พร้อมด้วยรองผู้บัญชาการทุกนาย ได้ลงพื้นที่ดูแลควบคุมการแจกจ่ายอาหารน้ำดื่ม ให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ซึ่งมีการแจกข้าวกล่องจำนวน 500 กล่อง ตามโครงการรวมใจเพิ่มสุขหยุดภัยโควิด -19 ซึ่งมีประชาชนทยอยเข้ารับอาหารอย่างต่อเนื่องค่ะ
สำหรับการดำเนินการนะคะเป็นไปตามหลักการเว้นระยะห่างทางสังคม และมีจุดคัดกรองก่อนเข้ารับการแจกจ่าย โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรภาค 3 ก็ดำเนินการ และคอยช่วยเหลือสำหรับผู้ที่พิการด้วยค่ะ รวมทั้งผู้ที่ไม่สามารถยืนต่อแถวได้
โดยพลตำรวจโทพูนทรัพย์ประเสริฐศักดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ได้กล่าวนะคะว่า โครงการนี้ตำรวจภูธรภาค 3 และจังหวัดนครราชสีมาร่วมกันจัดขึ้น เพื่อบรรเทาทุกข์จากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ลดค่าใช้จ่ายของประชาชนสำหรับการซื้ออาหารทาน โดยจัดให้มีแนวทางการดำเนินการตามหลักการเว้นระยะห่างทางสังคม ซึ่งจะมีการแจกอาหารและน้ำดื่มทุกวันค่ะ ตั้งแต่วันที่ 28 เมษายน ถึง 1 พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรพระจันทร์ยิ้ม